สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ จะเจอกับเรือนขวัญและเชอรี่เช่นเคยค่ะ
ใช่ค่ะเช้าวันเสาร์แบบนี้โอ้โหบิดขี้เกียจแป๊บแล้วก็มาดูข่าวบันเทิงกันต่อเลยละกันนะคะ
เออค่ะ
ข่าวแรกค่ะเป็นเรื่องของคู่จิ้นคู่ใหม่ที่หลายคนอยากจะให้จิ้นกันจริงๆซะเลยนะคะสำหรับบอย
ค่ะคุณ
ปกรณ์พระเอกสุดเกรียนของเรากับสาวร่างเล็กน้องเต้ย
อืม
จรินทร์พรนั่นเองค่ะ
ค่ะ
เห็นพี่บอยชอบอัพภาพบ่อยแล้วก็อัพแซวในโซเชียลบ่อยๆนั่นเองนะคะนอกจากบรรดาแฟนๆที่ลุ้นแล้วก็จิ้นให้คู่นี้เขาจิ้นกันจริงๆนะคะยังมีผู้จัดละครคนเก่งอย่างคุณตู่
อืม
ปิยวดีค่ะขอส่งเสียงแซวทั้งคู่อีกด้วยแต่ดูยังไงแล้วก็ยังเชียร์ไม่ขึ้นนะคะเพราะว่านักแสดงสาวเผยกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีว่ากับนักแสดงหนุ่มเนี่ยพี่บอยเนี่ยให้แค่สถานะพี่ชายพอจ้าพร้อมกับยืนยันด้วยว่าไม่มีโอกาสพัฒนาเกินกว่าพี่น้องอย่างแน่นอนค่ะส่วนทางด้านหัวใจของเธอเองตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเต้ยกันค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะแบบชอบแซวกันเล่นสนุกดีค่ะตอนนี้ไม่มีอะค่ะก็เป็นแบบคุยมีอะไรก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชอบแบบแกล้งๆแย่ๆด่าๆกันมากกว่า
ไม่ใช่มีเฉพาะแฟนคลับมีพี่ตู่ผู้จัดก็เข้าไปแซวเหมือนกัน
เต้ยเองก็ทำงานกับคุณตู่ด้วยแล้วก็พี่บพัดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงโดนแซวโดนแบบเมาส์อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าสถานะตอนนี้โสดค่ะกับพี่บอยเป็นพี่น้องกันตอนนี้เปิดรับใครหรือยังเหรอคะก็ไม่ได้ปิดนะคะแต่ก็ไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาด้วยค่ะ
เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากจริงๆนะคะตอนนี้โสดค่ะ
ค่ะ <laughs>
<laughs>